สวัสดีครับ ผมพระบ้าน channel วันนี้ผมนำสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ใหญ่และพิมพ์ทรงเจดีย์ครับสององค์ครับมาเปิดให้บูชาครับองค์ละ สามหมื่น บาทครับ ครับเดี๋ยวจะให้ดูพิมพ์ใหญ่ก่อนครับ เนี่ยครับลองดูพิมพ์ใหญ่ก่อนนะครับ เนี่ยครับ เป็นแบบนี้นะครับเก่าครับมีคราบกุครับเป็นธรรมชาติมากเลยครับ ครับเบอร์โทรติดต่ออยู่ท้ายคลิปครับพร้อม ไอ ดี ไลน์ ครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับดูพิมพ์ใหญ่ก่อนครับเนี่ยดูขอบข้างครับ เนี่ยครับพระเก่า พระเก่าแบบโปโบราณครับก็เป็นแบบนี้แหละครับ นะครับดูด้านหลัง เนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องกำลังขยาย ขยายสูงลองส่องดูครับเนี่ยครับ ดูคราบกุคราบไข่เลยครับ คราบปลอดคราบเมือกคุ้มเต็มองค์พระเลยครับเนี่ยครับ แทบไม่มองไม่เห็นแทบไม่เห็นมวลสารเลยครับ เนี่ยครับ ครับที่พระเขาเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่ากรุงเทพแบบมันมีจะมีน้ำท่วมครับ น้ำท่วมแล้วพระอยู่ในกุครับพระก็แช่น้ำอยู่เกิดความชื้นอะไรครับ ครับในน้ำในดินในอากาศอะไรมันมีปลอดอยู่แล้วครับปลอดก็วิ่ง มาเกาะมาเกาะตามองค์พระเต็มไปหมดเลยครับทั้งทั้งคราบปลอด คราบปลอด คราบดิน คราบหินคราบทรายอะไรเงี้ยบางทีก็มีบ้างเนี่ยครับเนี่ยครับมาเกาะตามองค์พระเต็มเลยนี่แข็งโป๊กเลยนะ เนี่ยครับ แข็งแล้วล้างไม่ออกอ่ะเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยครับล้างไม่ออกหรอกครับคุมเต็มองค์เลยครับเนี่ยเห็นเห็นเม็ดแดงไหมครับ ตรงที่คราบปลอดคราบดินไม่คุมนะก็ยังพอเห็นเม็ดแดงเม็ดดำบ้าง แต่ก็ เห็นไม่มากครับ เนี่ยครับให้พิจารณาตามภาพได้เลยครับเนี่ยครับ ส่องให้ดูกันจะๆเลยครับนี่ครับเนื้อหาเป็นแบบนี้แล้วครับเนี่ยครับ เนื้อแห้งเก่าครับจะมีดูมีความหนึบนุ่มครับ มีความหนึบนุ่มเนี่ยครับเนี่ยครับไข่อะไข่ประหลอดเป็นเมือกขาวๆนี่นะครับเรียกว่าไข่ประหลอดครับ เนี่ยครับประหลอดนะครับ เนี่ยครับเหมือนก็เพิ่มพุทธคุณไปในตัวเลยครับมีไข่ประหลอดด้วย นี่ครับ เนื้อหาสวยฟอร์มสวยมากครับเป็นพิมพ์ใหญ่อันนี้พิมพ์ทรงเจดีย์ครับ พระองค์นี้นี่เหมือนก็ล้างมาครับล้างมา ล้างมาก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวพอส่องซูมดูเนื้อในชัดๆนะก็จะมีคราบเหมือนกัน นี่ครับ พระองค์นี้น่าจะล้างมาครับนี่นี่พิมพ์ทรงเจดีย์นี่ก็เปิดไว้ราคาเท่ากันนะครับ ครับพิมพ์ทรงเจดีย์ครับเนี่ยครับ ครับดูครับข้างตัดไม่เท่ากันเลยครับตัดเบี้ยวมั่งอะไรมั่งเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ โหองค์นี้เนื้อเนื้อลั่นเต็มเลยละ เนื้อ เนื้อปริเนื้อปริครับเนื้อปริ นี่ครับ เนื้อปริครับเนี่ยครับมีมีมี มีคราบขาวๆคุมเหมือนกันครับเนี่ยครับ เออแต่ก็ดีเนี่ยมองเห็นมวลสารเนี่ยนี่นี่เม็ดเม็ดแดง เม็ดแดงเม็ดดำอ๋อนี่ องค์นี้เห็นชัดเห็นมวลสารชัดมากเลยอ่ะ เพราะว่าพระเขาเขาเหมือนโดนล้างมาพระเขาโดนล้างมาแต่ก็ยังมีมีคราบเมือกขาวๆคุมอยู่นะเห็นป่ะมีเห็นเม็ดเม็ดหินก็มีครับ อ่าอย่างนี้อย่างนี้บรรยายได้อยู่เนี่ยเพราะว่าเห็นมวลสารเนี่ยเนี่ยว่าเห็นเม็ดดำเนื้อเนื้อจะปิเปะทั่วองค์เลยเนื้อลั่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเม็ดแดงเม็ดหินเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยคราบประหลอดนะครับคราบประหลอดที่เป็นไขเมือกเมือกสีขาวอ่ะเนี่ยดูด้านหลังนะครับเนี่ยครับ พิจารณาตามภาพได้เลยครับเนี่ยครับ ถ้าชอบก็ติดต่อมาครับเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์อยู่ท้ายคลิปครับ เนี่ยครับ นี่องค์นี้พอเห็นมวลสารเหมือนกัน เนี่ยครับ แต่ดูตะกี้ดูแห้งนะพอส่องเนื้อในจริงๆดูหนึกนะดูหนึกนะเนี่ยพระดูหนึก เนี่ยครับ เนี่ยครับบางขุนพรหมแน่นอนครับเพราะว่าเม็ดเม็ดแดงเม็ดดำเขาจะไม่ใหญ่ครับถ้าเป็นวัดระฆังอ่ะเขาเขาจะใหญ่กว่านี้พวกมวลสารอ่ะแต่บางขุนพรหมเม็ดเม็ดเขาจะเล็กๆเนี่ยครับ เม็ดจะเล็กๆอย่างเงี้ย เม็ดแดงเม็ดดำจะเล็กๆนี่ครับบางขุนพรหม เนี่ยครับเนี่ยครับฟอร์มสวยครับฟอร์มสวย องค์ซ้ายพิมพ์ใหญ่องค์ที่สองพิมพ์ทรงเจดีย์ครับเปิดไว้องค์ละสามหมื่นบาทครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับนี่ครับ แอด ไอ ดี ไลน์ ไม่ได้ครับเนี่ยมีเบอร์โทรพร้อม คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ ครับแอดมาได้เลยครับ ครับ ครับสวัสดีครับ